ชื่อที่ทุกคนรอคอยกลับมาแล้ว แคมป์ทีมชาติไทยปีนี้ ไม่มีที่ว่างให้ใครพลาดฟอร์ม เพราะตัวจริงโหดจัดทุกตำแหน่ง ศึกภายในแคมป์สาวไทยเดือดกว่าคู่แข่ง เมื่อทุกตำแหน่งมีคนพร้อมเบียดขึ้นตัวจริง วิเคราะห์ก่อนแข่ง มองลึกมองขาด นักกีฬาตัวจริงที่ก้าวเข้ามาในแคมป์วอลเลย์บอลหญิงไทย ตรงไหน ตรงใจแฟนวอลเลย์บอลที่อยากรู้ว่าใครมา ใครจะได้ไป VNL และฟอร์มล่าสุดเป็นยังไง ที่นี่ 168 COMMENTS Channel ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ 168 COMMENTS Channel ค่ะ คลิปนี้มาถึงทีมชาติไทยของเรากันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องบอกว่าวันนี้จะพาไปดูเบื้องหลังแคมป์วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ที่ปีนี้ คุณผู้ชมร้อนแรงไม่แพ้สนามแข่งจริงเลย เพราะโค้ชอ๊อด เกียรติพงษ์ รัชตะเกรียงไกรกลับมาบัญชาการด้วยตัวเอง การคัดตัวครั้งนี้ไม่ใช่แค่หา 14 คนสุดท้ายเท่านั้นนะ แต่มันคือการวางรากฐานทีมชาติสายเลือดใหม่สู่โอลิมปิก เป็นไงล่ะ ตัวจริงระดับหัวแถวเลยกำลังเดินเข้าสู่แคมป์ทีมชาติไทยแบบพร้อมหน้าพร้อมตา ปีนี้ไม่มีใครยอมใคร เพราะการติด 14 คนสุดท้ายไปลุย VNL นั้น มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ เหมือนเดิมอีกแล้ว ตอนนี้แคมป์วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเปิดตัวแล้วนะคะ และบอกเลยนะว่าโอ้โหของจริงกำลังเข้าสู่สนามซ้อมแบบเต็มระบบเลย ตัวหลักที่หลายคนรอคอย เรียกว่าเริ่มทยอยเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นน้องบีมพิมพิชยา ก๊กรัมย์ อันนี้นะโอ้โหดีกรีแชมป์ล่าสุด พาทีม SSC พรามเบิร์กชวลินผงาดคว้าแชมป์วอลเลย์บอลบุนเดสลีกาเยอรมันฤดูกาล 2024-25 ได้สำเร็จ อีกคนก็คือบุ๋มบิ๋ม ชัชชุอรของเราที่พาฮิเมจิคว้าแชมป์จักรพรรดินีลีกญี่ปุ่น แถมยังได้รางวัลผู้เล่นทรงคุณค่ามาครองอีกด้วย หรือแม้แต่น้องแนนทัดดาวที่ฟิตกลับมาล่าสุด ปีนี้เรียกว่าไม่มีพื้นที่ให้เล่นๆนะ เพราะว่าโควต้า 14 คนสุดท้ายใน VNL ทุกคนต้องแย่งกันแบบสุดใจสำหรับการแย่งชิงตำแหน่งในทีมนะ รับรองว่าครั้งนี้สนุกแน่ๆเลย คือมีโอกาสสูงที่การแข่งขันภายในแคมป์เนี่ยเข้มข้นกว่าการเจอทีมอื่นอ่ะ เพราะ ทุกตำแหน่งมีตัวเก่งแย่งกันทั้งนั้นเลย มาดูกันนะคะ อย่างหัวเสาเนี่ยบุ๋มบิ๋มกับเพียวอ่ะต่อไปนะตำแหน่งบล็อกกลางก็มีน้องเตย น้องแนนนะ หรือว่าจะเป็นน้องรุ่นใหม่อย่างน้องเปียโนณัฐริกา วะสารตำแหน่งบีหลังก็มีน้องบีมโมเมนะ หรือจะเป็นรุ่นใหม่ที่อีซ้ายอย่างน้องออมทรัพย์ปพัชยาพลธรรม ตำแหน่งเซตเตอร์ ชมพู่พรพันธ์เกิดปราชญ์ของเรา โอ้โห คนนี้ดีกรีระดับโลก ความสามารถเนี่ยนะไม่ต้องบรรยายเลยเนาะ ก็มีนุกนิกนะ น้องเนยกนกพรแสงทอง ซึ่งความสูง 170 เซนติเมตรที่แม่นยำในเรื่องลูกเร็วอีกด้วย มาตำแหน่งลิเบโร่คนนี้นะโอ้โหปิยะนุช แป้นน้อยเรียกว่าประสบการณ์ดีกรียุโรปอเมริกาโอ้โหดีกรีเต็มกระเป๋าเลยหรือจะเป็นรุ่นใหม่อย่างน้องแบมจินดาภานาหัวหนองหรือน้องอิงณิชากรวันศุกร์นะคะอ่ะและยังไม่พอนะยังมีน้องบีมกาญจนา สีใสแก้วน้องทอฝันนุชนาถหอมพิทักษ์น้องณัฐวรรณผาดไทยสงฆ์น้องศศิธรเจตะน้องไก่วิมลรัตน์ ทะนะพันธุ์น้องยูฟ่าดลพรอย่างนี้โอ้โหเป็นไงล่ะ ทุกตำแหน่งนะมีคนที่เรียกว่าพร้อมจะก้าวขึ้นมาแทนกันเลยนะ ก็ย้ำอีกทีค่ะว่าไฮไลท์ของแคมป์เนี่ยคงหนีไม่พ้นการกลับมาของน้องบีมพิมพิชยา ก๊กรัมย์เรียกว่าเธอเนี่ยเพิ่งพาทีมSSC พรามเบิร์กชเวลินผงาดคว้าแชมป์เยอรมันมาหมาดๆเลยและถ้าสังเกตให้ดีนะน้องบีมวันนี้ไม่เหมือนเมื่อวานนะคะเพราะว่าเรื่องของพัฒนาทักษะรับบอลแรกจนเรียกว่าเล่นได้ทุกระบบแล้วอะ ยังมีจิดาภานาหัวหนอง ณิชากรวันศุกร์แล้วก็วริศราศรีทาเลิศที่โอ้โหคุณผู้ชมเติบโตขึ้นอีกระดับนะแล้วก็กลายเป็นเสาหลักของทีมชาติในชุดใหม่นี้อีกด้วย เป็นยังไงล่ะคะมันเลยเรียกว่าไม่ใช่คู่แข่งกันแบบในสนามเท่านั้นน่ะมันคือการแข่งกันเองในแคมป์เพราะว่าโควต้า VNL นั้นมีแค่ 14 คนเท่านั้นเองใครพลาดนิดเดียวนะอาจหลุดทั้งทัวร์นาเมนต์เลย มาถึงเรื่องของระบบคัดตัวใหม่เนี่ยนะต้องบอกว่าเป็นโอกาสอย่างแท้จริงเลยอย่างน้องแบมแล้วก็น้องอิงเนี่ยค่ะเริ่มเข้ามาเรียกว่าทาบแถวหน้าแล้วและก็ดูพร้อมชนนะในระดับเอเชียโค้ชอ๊อดเนี่ยเขาใช้ระบบเปิดให้นักกีฬาทุกๆกลุ่มเลยฝึกแล้วก็คัดแบบผสมรุ่นอายุไม่เกิน 21 ปีเนี่ยก็ยังได้สิทธิ์เข้ามาลองในชุดใหญ่อีกด้วย หรือแม้กระทั่งเยาวชนบางคนนะคะที่คัด U21 ไม่ผ่านก็ยังได้สิทธิ์คัดใน U19 ต่ออันนี้แหละค่ะมันคือการสร้างโอกาสที่ ต้องบอกว่าไม่เคยมีมาก่อนในวงการวอลเลย์บอลของไทย และตำแหน่งที่น่าสนใจมากๆก็คือลิเบโร่ค่ะเมื่อปิยะนุช แป้นน้อยเรียกว่าเริ่มถอยจากทีมชาติและเนี่ยคือเสน่ห์ของแคมป์ปีนี้ตัวจริงกำลังเข้าสู่แคมป์และตัวจริงในใจโค้ชยังไม่มีใครรู้ว่าจะเป็นใครคุณผู้ชมคะแคมป์เก็บตัวทีมชาติไทยในปีนี้มันไม่เหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาเลยนะเพราะนี่คือแคมป์สร้างใหม่หลังเปลี่ยนโค้ชทั้งระบบเลย โค้ชอ๊อด เกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกรหัวหน้าผู้ฝึกสอนที่เคยพาทีมสร้างยุคทองกลับมาเป็นผู้นำแล้วก็ไม่รอช้าลงมือคัดนักกีฬาเองเลย แล้วคุณผู้ชมล่ะเห็นด้วยไหมว่าโค้ชอ๊อดเนี่ยคือคนที่ใช่ดาวรุ่งคนไหนที่คุณผู้ชมคิดว่าปังแน่ในเวทีโลก COMMENTS กันไว้เลยนะคะแล้วเจอกันในสนามจริงสิงหาคมนี้ ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในแคมป์มันไม่ใช่แค่การเก็บตัวเพื่อชิงแชมป์เอเชีย แต่นี่คือ roadmap สู่โอลิมปิกค่ะ ทีมชุดนี้เรียกว่าคือรากฐานของปี 2025 ถึง 2028 เลยนะ เพราะหากว่า ไม่วางรากฐานตอนนี้โอกาสในโอลิมปิกเนี่ย มันจะหาอีกไม่ได้หลายปีเลยแหละ และที่สำคัญนะ รายการซีเกม เอเชียนเกม แล้วก็ World Qualifier เนี่ยกำลังจะมาถึงเราจะได้เห็นโครงสร้างใหม่ชัดเจนมากขึ้น ตั้งแต่รุกยันรับเลย ตอนนี้ในหัวแอดเนี่ยนะต้องบอกว่ามีคำถามมากมายเลย อยากจะถามคุณผู้ชมอ่ะคือในแต่ละตำแหน่งเนี่ยคุณผู้ชมชื่นชอบใครเป็นพิเศษ เพราะอะไรคะ การกลับมาของน้องบีม คุณผู้ชมให้คะแนนฟอร์มน้องบีมเนี่ยนะที่ผงาดคว้าแชมป์วอลเลย์บอลบุนเดสลีกาแชมป์เยอรมันมาหมาดๆในฤดูกาลนี้เท่าไหร่จากเต็ม 10 ค่ะ ระบบเยาวชนเห็นด้วยไหมว่าเราควรเริ่มสร้างใหม่แบบนี้ และผู้เล่นคนไหนที่แบบอยากเห็นติดชุดใหญ่เร็วๆลิเบโร่คนใหม่น้องแบมจิรภานาหัวหนอง หรือน้องอิงณิชากรวันศุกร์ใครเหมาะจะเป็นลิเบโร่ตัวจริง และคุณผู้ชมล่ะคะ คิดว่าใครจะได้ไป VNL 2025 ใครคือคนที่ฟอร์มโหดสุดในสายตาคุณผู้ชม คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปกันนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาไล่ดูด้วยกัน นี่คือยุคเปลี่ยนผ่านที่สำคัญที่สุดของวอลเลย์บอลหญิงไทยในรอบ 10 ปี แฟนกีฬาคนไทยทุกคนมีลุ้นเชียร์กันสนุกระทึกใจแน่ ๆ เลย น่าติดตามสุดๆเลยนะคะ ค่ะคุณผู้ชมก่อนจบคลิปเช่นเคย ขอขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ ที่เอ็นดูช่องนี้แล้วก็เข้ามาพูดคุยเรื่องวอลเลย์บอลด้วยกัน ถ้าชอบเรื่องแบบนี้ชอบคลิปแบบนี้นะคะ กดติดตามไว้จะมีเรื่องเด็ดๆ มาอีก กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้แอดนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ไปละ สวัสดีค่ะ